ขอโอกาสพระเถระนะครับ จะถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องการระงับอธิกรณ์นะครับเพราะว่า ผมได้เรียนเรื่องพวกนี้อยู่พอดีก็อยากจะ ได้ยินได้ฟังเรื่องของการระงับอธิกรณ์บ้าง คือ สมมุติว่าผมเนี่ย จะระงับอธิกรณ์ด้วยการที่ว่า จะสอบสวนที่มีอยู่ในพระสูตรแล้วก็เทียบเคียงด้วยพระปาติโมกข์ คือดูในนิทานแล้วก็เราก็จะมาระงับด้วย กองอาบัติทั้ง7กองเนี่ยแล้วเราก็จะ เราคิดว่าเราสามารถที่จะระงับได้ ทุกสิกขาบทที่เกิดขึ้น โดยที่ว่าไม่ได้ต้องไปสอบสวน ในคัมภีร์อื่นอย่างนี้คิดว่า พระเถระคิดว่าจะสามารถระงับได้ไหมครับหรือว่าจะติดปัญหาตรงไหนช่วยกรุณาแนะนำด้วยครับผม
ผมกำหนดคำถามไม่ได้เลย ถามให้สั้นสักนิดนิดครับ
ครับ ผมจะรับระงับอธิกรณ์4หมายถึงว่า รับระงับด้วย วิวาทาธิกรณ์อนุวาทาธิกรณ์อาปัตตาธิกรณ์จิตจาธิกรณ์ด้วยสมถะทั้ง7เพื่อที่จะ ระงับให้ได้ทุกสิกขาบทด้วยการแค่สืบสวนเทียบเคียงในพระปาติโมกข์ เทียบเคียงแค่ต้นบัญญัติที่มีใน ช่วงพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ หาเทียบเคียงได้แค่นั้นผมจะสามารถระงับได้ทุกอธิกรณ์ไหมครับ
เอาก่อนนะถามคนถามมาแหละนะเพื่อเกิดความรู้ความเข้าใจ นะวิวาทาธิกรเนี่ยมันจะนะท่านพูดถึงอธิกรณ์สี่วิวาทาธิกรณ์ นะ อนุวาทาธิกรณ์อปัตตาธิกรณ์กิจจาธิกรณ์วิวาทาธิกรณ์นี่ มันจะใช้ อธิกรณสมถะสักกี่อย่างแล้วครับ
วิวาทาธิกรณ์ใช้สมถะสองครับ
มีอะไรบ้างครับ
สัมมุขาวินัย สัมมุขาวินัยกับ มูลหะเดี๋ยว <laughs> พอดีผมก็ตื่นเต้นนะครับ เกี่ยวกับตัดสินด้วยเสียงข้างมากนะครับก็คือหมายความว่า อมูลหะวิไม่นั่นมันระงับผลว่าต้องขออภัย
เยปุยยติกะ
เยพุทธชิกาครับ
อนุวาทาธิกรจะใช้อธิกรณสมถะกี่อย่างครับ
ใช้ สมถะสองอย่างครับ ระงับ คือวิวาทาธิกรเนี่ยก็คือเป็นการวิว่าอนุวาทาธิกรใช้สมถะสี่อย่างครับ
อนุวาทา มีอะไรบ้างครับ
สมถะสี่อย่างหมายถึง สติวินัยอมูลหวินัย สมุขาวินัย ตินวัฏฐารกะครับ
ไม่ตัสสะปาปิยะ
ตัสสปาปิยสิกา
ครับ
ไม่ค่อยได้ทบทวน
อปัตตาธิกรณ์จะใช้อธิกรณสมถะกี่อย่างครับ
สามอย่างครับ
มีอะไรบ้าง
มีสัมมุขาวินัยปฏิญญาตการณะ ตัสสปาปิยะ ไม่ใช่ตินวัฏฐารกะครับตินวัฏฐารกะ
ติณวัฏฐารกวินัย แล้วก็กิจจาธิกรณ์ใช้ สมถะกี่อย่างครับ
ใช้สมถะเดียวก็คือสัมมุขาวินัยครับ
อาจารย์จำได้เยอะแล้วนี่นะ ผมก็มึนไปหมดแล้วอาจารย์จำได้เยอะกว่าผมอีกนะ นั่นอาจารย์นั่นแหละตอบเองนะ คราวนี้ในเรื่องของอธิ
ช่วยกรุณาให้
ไม่ใช่อธิกรณ์มันไม่ใช่
พระอาจารย์
มา มันเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจในพระไตรปิฎกทั้งหมดถ้าพูดถึงเรื่องว่าวิวาทาธิกรณ์ นะจะมาวิวาทกันเรื่องเป็นธรรม นะไม่เป็นธรรม เป็นวินัยไม่เป็นวินัย เราจะเป็นผู้รู้ผู้สามารถที่จะตัดสินได้เราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องธรรมวินัยทั้งหมดเลยสิ จะไปดูแค่นิดๆหน่อยๆคุณจะไปตัดสินได้ยังไง ใช่ป่ะ
ครับก็เรียนมา10 กว่าปีแล้วแหละครับ
มันจะเรียน100 ปีก็1,000 ปีก็ช่าง
ก็อยากให้แนะนำว่า
ก็นี้ก็ถ้าอยากถ้าอันนี้ก็จะบอกให้ว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ละเอียดได้หมดละรู้ได้เท่าที่รู้ นะ เราจะมีความสามารถ นะได้ขนาดไหนนะบางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่ได้รู้หมดอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะ จะให้นั่งเรียนนั่งอะไรไปรู้ได้แค่ไหนมันก็รู้แค่นั้นนั่นแหละนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นมาไอ้พวกกิจจาธิกรณ์ก็แลง่ายหน่อยละอ่ะนะมันอยู่ในเรื่องไหนๆล่ะนะสังฆกรรมไหนๆเราก็ไปเรียนรู้เรื่องนั้นๆก็จะพอทำได้ อย่างสมมุติว่าภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษอันนี้จะพูดให้ฟังว่าจะรู้หรือไม่รู้จะบอกว่าจะศึกษาไป10 ปี20 ปี100 ปีหรือ1,000 ปีก็ได้อ่ะจะให้ว่าไปนะ ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษ อย่างนี้ นะ ท่านต้องไปเสร็จแล้วท่านก็ไปอยู่ปริวาสอยู่ปริวาสไม่ครบท่านก็ นะไปขึ้นมานัด แล้วก็ไปออกอัพพานเสร็จปุ๊บท่านก็กลับไปอยู่วัดต้องอาบัติสังฆาทิเศษขึ้นมาอีก แล้วท่านก็ นะไม่อยู่ปริวาสอีก นะแล้วก็ไปอยู่มานัดอยู่อัพพาน ไอ้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนี่มันเป็นแค่กิจจาธิกรณ์เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นสัมมุขาวินัยแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนวินัยเรื่องปริวาสอย่างละเอียดเราจะไปทำให้ท่านได้เหรอ
ตรงนี้รู้ครับ อย่างเพราะว่ามีต้นหมายถึงว่ามีการระงับอธิกรณ์ตรงนี้โดยที่ว่า วุฒานพิธีเนี่ยมีอยู่ที่พระไตรปิฎกเล่มที่ 6
อันนี้จะเล่าให้ฟังว่า ไม่อันนี้ก็เป็นแค่เป็นตัวอย่าง เราอยากจะ ทำระงับอธิกรณ์ในเรื่องใดๆเราก็ต้องเรียนรู้ ในเรื่องนั้นๆให้ละเอียด เราจึงจะสามารถระงับได้เป็นเรื่องๆเพราะฉะนั้น นะ จะเป็นในส่วนของธรรมส่วนวินัยก็ดี นะไอ้โครงสร้างอะพอรู้อยู่นะอย่างที่ว่าวิวาทาธิกร ระงับได้โดยสัมมุขาวินัยเยปุยสิกาอย่างเงี้ยถ้าจะเอาแบบแค่นี้จบก็คือจบ นะ วิอนุวาทาธิกรจะระงับด้วยสัมมุขาวินัยสติวินัยมูฬหวินัยตัสสะปาปิยสิกาเอาแค่ถ้าสี่อย่างนี้เอาถ้ารู้แค่นี้ก็คือจบ แต่จะบอกอปัตตาธิกรนะจะระงับได้ด้วยนะสัมมุขาวินัยปฏิญญาตกรณะ นะหรือจะสัมมุขาวินัย นะตีนวัฏฐารกวินัยอาจจะแบบนี้ถ้ารู้แบบคร่าวๆแค่นี้ก็จบ กิจจาธิกรระงับด้วยสัมมุขาวินัย ถ้ารู้ไปคร่าวๆอย่างนี้ก็จบแต่จะให้รู้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันจะรู้ได้ไง ก็เราไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาวินัยทั้งพระธรรมวินัยทั้งหมด เอาแค่คำว่าเถียงเรื่องธรรมวินัยเนี่ย นะ มันก็ยากมากพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแค่คร่าวๆรู้วิธีพอรู้อยู่แต่ถ้าจะละเอียดลงลึกไปได้ถึงที่ต่างๆเนี่ย ไม่ง่าย นะไม่ง่ายเพราะว่า มันเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่ใน พระธรรมวินัยในหมวดนั้นๆด้วย นะ ถ้าเราเองเราไม่ได้เรียนได้ศึกษาพระธรรมวินัยทั้งหมด มันจะไปตัดสินยังไงอ่ะผมก็รู้อยู่แล้วว่าวิวาทาธิกรมันใช้สัมมุขาวินัยกับเยปุยสิกาหรือจะใช้สัมมุขาวินัยอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าให้ตัดสินจะไปตัดกันยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ขอบเขตความรู้มันมีจำกัดแล้วก็ ตัดสินแล้วพรรคพวกเขายอมรับหรือเปล่า มันมีอีกแบบด้วยนะเพราะว่าการเรียนการศึกษาไม่เหมือนกันบางคนชอบถือเอาแต่พระบาลีบางคนเอาบาลีอรรถกถาบางคนเอาบาลีอรรถกถาฎีกา บางคนได้ถือแต่พระบาลีโอ้ยคุณไปเอาอรรถกถามาผมไม่ยอมคุณหรอกนะ ฎีกาผมก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้น นะไอ้รู้แบบโครงสร้างคร่าวๆพอรู้ได้แต่จะให้รู้รายละเอียดลงไปลึกๆๆๆในแต่ละเรื่องต้องมาดูก่อนว่ามีวาทะการเรียนการศึกษาเหมือนกันหรือเปล่าถ้าไม่เหมือนกัน มันยากอยู่ นะครับเอาคำถามบางอย่างก็ตอบได้ประมาณแค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
แม้แต่บาลีก็ยังไม่เอาเลยครับ ถ้าถูกไล่ไปไล่มาจนจริงๆแล้วเขาก็บอกพระไตรปิฎก กี่พันปีมาแล้วครับเชื่อถือได้ไหม เขาก็บอกว่าพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้ 100% ที่ไหน มันต้อง 2,000 กว่าปีมาแล้วนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะครับการที่จะไปตัดสินอะไรมัน
ครับครับนะไอ้อย่างนี้มันอยู่ที่ขีดความรู้ความสามารถ นะ ด้วยนะถึงแม้จะตั้งใจยังไงก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันนะ มันมีเรื่องของการวินิจฉัยที่เขาไม่ตกลงกันด้วยนะ จนสุดท้าย พูดไปพูดมายังไงเขาก็ไม่ยอมอ้าวก็ปล่อยคุณไปแล้วกันแล้วคุณไม่ยอมก็นะไม่ยอมรับไง <laughs> มันเป็นเรื่องแบบนี้มันก็มี